พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
พระครูวัชรปุญญากร พระอาจารย์เงิน ปุญญกาโร เจ้าอาวาสวัดป่าชัยรังสี จังหวัดกำแพงเพชร ได้แสดงเสียงธรรมคำสอนให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำไปปฏิบัติตามดังนี้
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน วันนี้ จะอธิบายความหมายของจิต ของวิญญาณของขันธ์ห้า ให้ เข้าใจ พอเป็นสังเขป ขันธ์ห้า ได้แก่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามพระไตรปิฎก รูปขันธ์นั้น เป็นสิ่งที่ ก็เรียกว่าเสื่อมสลาย เป็น กรรมเก่า เวทนาขันธ์ เป็นความรู้สึกสุขทุกข์กลางๆสัญญาขันธ์ เป็นการจำได้หมายรู้ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ สังขารขันธ์คือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณขันธ์คือกิริยารู้แจ้ง ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เหล่านี้ ขันธ์สี่ขันธ์ แรก เกิดเพราะอาศัยวิญญาณ วิญญาณก็อาศัยสี่ขันธ์เกิด ดังนั้น ขันธ์ห้าเนี่ยจึงอาศัย รูปนามจึงอาศัยวิญญาณเกิด วิญญาณจึงอาศัยรูปนามเกิดรูปนามก็คือ ตัวขันธ์ ทั้งสี่ ดังนั้น รูปนามอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือ รูปคือมหาภูตรูปสี่ และก็เนื่องด้วยมหาภูตรูปสี่คือลมหายใจ สาสะปัสสาสะและนิมิต ส่วนนามก็คือสัญญาเวทนา เวทนาผัสสะมนสิการนี่คือนาม สัญญาเวทนาคือได้แก่ขันธ์ เจตนานี้ได้แก่ความจงใจ คือความเข้าไปเป็น ผัสสะคือการกระทบ การกระทบอันได้เกิดจาก อายตนะภายในและภายนอกกระทบกัน คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่กระทบอายตนะภายนอกคือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ส่วนมนสิการนั้นได้แก่ การน้อมไป น้อมเข้าไปในอารมณ์ ในใจน้อมเข้าไปในใจ ยังไม่เรียกว่าอารมณ์นะน้อมไปในใจ คือเป็นสัญญาและเวทนา มนสิการก็คือมโนนะมโนตัวนี้ยังไม่ได้ปรุงออกไปเป็นอารมณ์นะ ฉะนั้นตัวนี้เป็นใจ เป็นมโน เมื่อมีการรับรู้ของใจเรียกว่ามโนวิญญาณ ดังนั้น วิญญาณขันธ์เนี่ย ถูกรู้ด้วย จิตอีกทีหนึ่ง ส่วนขันธ์สี่ขันธ์ถูกรู้ด้วยวิญญาณ และแต่เกิดดับด้วยกัน แต่วิญญาณถูกรู้ด้วยจิต ถูกรู้ด้วยจิตโดยธรรมชาติ ดังนั้นตัวจิตนี้ มีหน้าที่รับรู้อารมณ์ ต่างจากวิญญาณตรงมีหน้าที่รู้แจ้ง กิริยารู้แจ้งรู้แจ้งในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ รู้แจ้ง ในรูปก็คือเห็นรูปเห็นภาพ เสียง เป็นเสียงนั้นเสียงนี้ ที่เคยได้ยิน หรือไม่ได้ยินก็ตาม ถ้าเคยได้ยินก็จะจำได้ว่านี่เสียงอะไรก็ปรุงออกไปถ้าไม่เคยได้ยินก็เป็นเสียงอะไรก็แค่รู้ว่านี่คือเสียง ที่ไม่เคยได้ยิน กลิ่นกลิ่นเหมือนกัน รสเหมือนกันเปรี้ยว ฝาดเค็ม หวานเหล่านี้ก็คือหน้าที่ของวิญญาณ เย็นร้อนอ่อนแข็งเหมือนกัน นี่คือหน้าที่ของ วิญญาณ ดังนั้น ตัวจิตนี้เป็น มีหน้าที่รับรู้อารมณ์ แต่ว่าจิตนี้เขา ไม่เหมือนวิญญาณตรงที่ว่า เขาฝึกได้ เขามีกิเลสได้วิญญาณไม่มีกิเลส วิญญาณไม่มีกิเลส ให้มาฝึก ดังนั้นวิญญาณฝึกไม่ได้ วิญญาณเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจึงฝึกไม่ได้ ดังนั้น แท้ที่จริงแล้วในพระไตรปิฎก ซึ่งไม่มีคำว่าจิตเป็นอนัตตา ไม่มี แต่ว่า จิตนั้น ที่เราเข้าใจว่าเป็นอนัตตาที่เรามาตีความหมายก็เพราะว่า ความหมายของคำว่าจิต รับรู้อารมณ์หนึ่งขณะจิตเกิด หนึ่งขณะเกิดดับเกิดดับ ท่านจึงบอกว่าจิตเป็นอนัตตาท่านมองว่าจิตเป็นจิตไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นการตีความหมายตรงนี้เกิดจากการไปรับรู้อารมณ์แล้วก็ เกิดดับเร็วมาก จิตมีหน้าที่รับรู้อารมณ์แล้วก็ การเกิดของจิตนะท่านบอกว่าอุปมาอุปไมยการรับรู้ของจิต การรับรู้ของจิต หนึ่งขณะหนึ่งขณะนี้ ท่านบอกว่าเร็วมาก แม้อุปมาก็ยาก ดังนั้นการเกิดของจิตหนึ่งขณะหนึ่งขณะนี้ ท่านจึงเรียกว่าจิต ไม่เที่ยง นี่คือความหมายของคำว่าจิตไม่เที่ยง ดังนั้น ใน หลายๆพระสูตรก็จะกล่าวไว้ถึงความไม่เที่ยงของจิต นั่นหมายถึงว่า จิตที่ยังทำงานอยู่ จิตที่ยังมีอุปทานอยู่อุปธิยังเหลืออยู่ เขาก็จะมีหน้าที่อยู่อย่างนี้ แม้ไปถึงฌานสูงสุดก็ตาม เนวสัญญานาสัญญาตนะจิตก็ยังไม่เที่ยง นี้จึงเป็นที่มาของ คำว่าจิตเป็นอนัตตา ดังนั้นจิตเป็นอนัตตาจริงไหมเราก็มาดูว่าจิตคืออะไรจิตเป็นธรรมชาติ รับรู้อารมณ์ และจิตมีสภาวะที่ว่าง ว่างคืออัศรีลัง มันจึงอาศัยร่างกาย กายหยาบก็ เป็นที่อาศัยคือมนุษย์เรากายทิพย์ก็คือเทพเทวดา ก็เรียกอัศรีลัง จิตนี้มีดวงเดียวท่องเที่ยวไปได้ไกลมีกายเป็นคูหา อันนี้คือจิตมีเป็นความว่างว่างอะไรว่างจากสมมุติว่างจากเพศชายเพศหญิง คือความว่างของจิตคือว่างลักษณะที่ ไม่มีสมมุติใดๆเข้าไปอย่างถึงได้ แต่เขารับรู้อารมณ์ พอรับรู้อารมณ์มันจึงเกิดสมมุติเกิดขึ้น เพราะว่าไม่เขามีอุปทานอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นความว่างของจิตเนี่ย ความรู้เนื้อรู้ตัวไม่มีลำดับธรรมชาติปุถุชนเรา การรับรู้หนึ่งขณะจิตเขาก็ไปรู้ เขาเป็น อันนี้ที่รับรู้อารมณ์หน้าที่ของเขา ดังนั้นเมื่อเขาสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาด้วยการเกิด ของจิตเนี่ยในปฏิสนธิจิต แต่ในครรภ์มารดาท่านกล่าวไว้ว่าจิตดวงแรกเกิด ขึ้นแล้วในครรภ์มารดาอาศัย วิญญาณดวงแรก วิญญาณดวงแรก ท่านกล่าวไว้ว่าวิญญาณหยั่งลงนะ วิญญาณหยั่งลง จิตจึงเกิดขึ้น ท่านว่าจิตดวงแรกเกิดแล้วในครรภ์มารดาอาศัยวิญญาณดวงแรกและจิตดวงแรกนั่นแหละคือการเกิดของสัตว์เนี่ย หมายถึงว่าจิต กับวิญญาณจึงไม่ใช่สิ่งเดียวกัน วิญญาณหมายถึงการ วิญญาณหมายถึงสิ่งที่จิตอาศัยมาเกิด ก็อาศัยการรับรู้นั่นเองการรับรู้ในขันธ์ทั้งหลายเกิดวิญญาณ การหาภพเกิดการแสวงหาภพเกิดก็ดี ก็อาศัยวิญญาณฉะนั้นวิญญาณคือกิริยารู้แจ้งเนี่ย อย่างเช่นเรามีร่างกาย จิตเราจะ ไม่ จิตเราจะ ที่มีอุปทานอยู่เต็มๆเนี่ย จะไม่รู้ตัวเพราะว่าจิตเป็นความว่างเมื่อจิตเป็นความว่าง เขาจะเห็นอะไรเขาก็จะไป ทึกทักไปยึดเอาสิ่งนั้น เช่นตาเรามองเห็นรูป ก็จะ เกิดอุปทานในรูปนั้น ในเสียงก็ดีในกลิ่นในรสก็ดี ด้วยอุปทานของเรามีจึงเกิดความยึดมั่นว่า อย่างนั้นจริง รูปนั้นจริงกลิ่นรสทำจริงดังนั้นธรรมอารมณ์จึงปรุงออกไป เป็นสมมุติทั้งหมด อันนี้คือ หน้าที่ของจิต ผู้มี อุปทาน ดังนั้นการฝึกจิตก็คือ การฝึกให้จิตมีสติมีปัญญา รู้เท่าทันว่าขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงเป็นกองทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อจิตรู้เช่นรู้ดังนี้แล้วจิตจะทำยังไง ก็คือการจิตคือรู้เนื้อรู้ตัวรู้จักตนเองว่าตนคือความว่างเปล่า อยู่ภายในนะ เพราะว่าถ้าหลงก็คือไหลไปสู่อารมณ์เป็นสมมติเพราะนั้นต้องถอยกลับไปตั้งที่ฐานกาย แค่รู้จิตจริงๆเขามีในที่แค่รู้นะถ้าเกินรู้นะคือวิญญาณนะ เกินรู้ออกไปก็คือวิญญาณ การรู้เปรี้ยวหวานมันเค็มการรู้รูปต่างๆเนี่ย คือวิญญาณถ้าเราไหลไปก็คือเกิดไปเกิดละ ดังนั้นการอยู่กับตนอยู่ภายในนี่เกิดหรือยัง อันนี้คือการฝึก ไม่ให้จิตไปเกิด แต่ว่าตราบใดที่เรายังอยู่กับฐานก็ตามเรายังทำลายอัตตา ตัวละเอียดไม่ได้ เราก็ยังเกิดอยู่แม้มีสติก็ตาม สติตัวนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ด้วยปัญญายังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นการรู้เนื้อรู้ตัวรู้จักตนเองแค่รู้แค่รู้แค่รู้นี่คือฝึกตรงนี้ เราจะ สามารถเห็นธรรมชาติการเกิดของสังขาร รูปนามได้ แล้ว นี่คือการเรียนรู้ธรรมะธรรมะก็คือความจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือเป็นธรรมชาตินั่นเอง และการฝึกตรงนี้เนี่ย ทำให้จิตมันเป็นไปเพื่อละเพื่อหน่ายจริงๆ จึงจะเกิดปัญญา ดังนั้นการเข้าไปอยู่ในฐานเลย โดยที่ไม่ปล่อยให้มารับรู้ผัสสะทางใจนี้ไม่ได้ เราจะหนีความจริงของใจกระทบใจการกระเพื่อมการหวั่นไหวของใจไม่ได้ เราจะไปหนีการกระทบของเย็นร้อนอ่อนแข็งไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการหนีความจริง ตัว จิตเนี่ย เขาจะพัฒนาได้ด้วยการยอมรับตามลำดับ ยอมรับว่าสมมติมันไม่เที่ยง สมมติคืออารมณ์ ดังนั้นตัวสังขารขันธ์นี่คือตัวปรุงให้เป็นสมมติ ดังนั้นสิ่งที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่ภายในดังนั้นสมมุติมันเป็นผลที่ปรุงออกมาดังนั้นตัวผลตัวเหตุอยู่ภายในก็คือตัวใจเรานะ ที่กระทบการกระเพื่อมการหวั่นไหว ของใจ ให้เราอยู่กับการกระทบให้ได้ ดังนั้นการหนีไปอยู่กับรู้โดยไม่เห็นการกระทบเนี่ย คืออาจจะเป็นการหลบภัยได้เป็นบางครั้งบางคราว ดังนั้นการที่หลบภัยโดยที่ไม่ออกไปรับรู้ความจริงก็คือการพลาด พลาดเพราะว่า ไม่ได้ออกมาเช็ค จิตดูว่าจิตเราเนี่ย ยังมีอัตตามีตัวตนอยู่มากน้อยเท่าใด ดังนั้นการรับรู้ผัสสะนี่แหละ คือ การเข้าสอบ ข้อสอบของ การที่จะข้ามชั้น เคย จิตที่อยู่ในฌานเนี่ยบางทีมันก็หนีความจริงโดยที่ไม่รู้ตัวก็มี บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจหนีแต่อำนาจฌานมันช่วย เท่าที่มีประสบการณ์นะ ความเจ็บความปวดหลังปวดเอว อาการร่างกายหายหมดเลย อำนาจฌานมันหล่อเลี้ยงเราก็ไม่รู้ตัว แล้วก็เวลาหนาวจัดๆที่สนทนากัน ก็ไม่หนาว อำนาจฌานมันข่มโดยไม่รู้ตัว ตัวฌานเนี่ยข้อดีมันก็มี ส่วนข้อเสี่ยงมันก็คือ อำนาจฌานมันถ้ามันแก่กล้ามากเนี่ย จะมองเห็นกิเลสยากมาก ดังนั้นถ้าบุคคลที่ไม่มีฌานแก่กล้าเนี่ย คือประคองจิตให้อยู่กับ ภายในเนี่ยจะเห็นง่าย ข้อดีของคนที่เจริญสติปัฏฐานมากกว่า เจริญฌานเนี่ยข้อดีเขาก็มีตรงนี้นะ ส่วนข้อดีคนที่เจริญฌานเนี่ยเขาสามารถข่ม กิเลสได้ ง่ายกว่า กิเลสราคะโทสะเนี่ยเขาข่มได้ด้วยอำนาจฌาน ดังนั้น อำนาจตัวสติเนี่ยตัวปัญญาเนี่ย เขาจะทำลายความหลงได้ ทำลายความหลงมันเป็นรากเหง้าแห่งราคะโทสะ โมหะนี้ ดังนั้นถ้าเราไม่แก่กล้าฌานก็อย่าไปน้อยใจตนเองอย่าไปท้อใจตนเอง คือฝึกสติ ปัฏฐานสี่ให้แก่กล้า ฝึกเดินจงกรม ให้ชำนาญ ให้เป็นธรรมชาติตอนนี้เพิ่มสติได้อย่างดี คนที่มีฌานแล้วก็ดีก็มาฝึกสติ พยายามอย่าไปทำ อย่าไปภาวนาเพื่อสมาธิให้ภาวนาเพื่อสติ เพราะว่าสมาธิคือความตั้งมั่น มันก็มีส่วนในการช่วยไม่ให้จิต เคลื่อนไปสู่ภายนอก แต่ตัวสติคือตัวระลึกได้ระลึกย้อนกลับมาหาต้นตอของจิตให้ได้ ระลึกกลับมาหาตัวตนของจิตให้เจอ เมื่อเข้ามาหาตัวตนของจิตแล้วมาทำลายอัตตาตัวตนว่า จิตมีหน้าที่รู้ ที่ไม่มีเรา ไม่มีเราเขาก็ไม่ตาย เอาคลายความรู้สึกออกมาถอยความรู้สึกออกมา คือถอยจิตออกมาจากอารมณ์ครั้งหนึ่งแล้วก็มาถอยความรู้สึกออกมา จากตัวจิตอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นจะเหลือแต่รู้ที่ไม่มีเรานะ ตอนนี้ แม้เราเข้าใจตรงนี้แล้วจะไปสำคัญว่าเรารู้แจ้งแล้วนะ การรู้ตรงนี้มันเป็นรู้แจ้งของวิญญาณขันธ์กับ สมภาค เขาเรียกว่า ภาคบัญญัติ ที่เราจะต้องเข้าใจ ส่วนการที่จิตมันจะอยู่ของตรงนี้ได้ โดยอิสระภาพจริงๆมันต้องสังโยชน์สิ้น คือต้องอาศัยเรียนรู้ผัสสะ อยู่กับปัจจุบันจน ถึงที่สุดแห่งทุกข์นั่นแหละ ดังนั้นการที่ ตั้งความเห็นไว้ผิดนี่มันอันตราย ดังนั้นอย่าไปสร้างความเห็นไว้ว่าจบแล้วสิ้นแล้วเนี่ยตัวนี้ด่านอันตราย เป็นอุปสรรคของผู้บำเพ็ญ ภาวนาเลย อย่างด่านอย่างเรื่องโหดสำหรับผู้ที่ภาวนา เพราะงั้นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ยให้ตั้งจิตไว้ว่า เราเพื่อจะเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ เพื่อจะศึกษาหาสาระเท่านั้นเองนะ อย่าไปตั้งใจว่าจะต้อง ตกจิตจะต้อง หมดกิเลส ตั้งความปรารถนาที่มัน สูงมากเกินเนี่ยบางทีมันก็ ทำลายตนเองได้นะ เราค่อยเป็นค่อยไป ตามกำลังเรา ถ้ากำลังพอมันก็ถึงเองนะ อุปสรรคมันก็จะน้อยลง ดังนั้นวันนี้ก็ฝากธรรมะ เรื่องของจิต ฝึกได้ เมื่อฝึกได้แล้วเนี่ย การไปการมาการเกิดการดับ ท่านไม่ได้ มันไม่สามารถ มีไปมีมามีเกิดมีดับได้ แต่ คำว่าจิต ที่ท่านเรียกเนี่ยมันก็เป็นจิตที่เราเรียกโดยสมมติเฉยๆ อันนี้ท่านบอกว่า สิ่งสิ่งหนึ่งบุคคลได้พึงรู้แจ้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้เฉยๆและมันมีการตื่น ความเบิกบานอยู่ในตัว ไม่มี กลางวันไม่มีกลางคืน ไม่มีกว้างไม่มียาวไม่มี พวกเลยไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ไม่มี สมมุติใดๆจะอย่างถึง หรือ อีกอย่างหนึ่งท่านบอกไว้ ประมาไว้ว่า <coughs> ไม่มีพระอาทิตย์พระจันทร์ ไม่มี ว่าสัญญานาสัญญายตนะ คือไม่มีพวกนามพวกรูปนะ สิ่งเหล่านี้ไม่มีที่ตั้งอาศัยท่านว่าอย่างนั้น ไม่มีที่ตั้งอาศัยหมายถึงว่าถ้ามีที่ตั้งอาศัยก็คืออาศัยรูปอาศัยนาม อาศัยรูปอาศัยนามก็คืออาศัยการเกิดอยู่นั่นนะอันนั้นก็ยังไม่ถึง ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็คือจิตผู้ที่ท่าน บริสุทธิ์แล้วนั่นแหละ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึง เกิดขึ้นมาในจิตในใจของท่าน ในจิตก็คือจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นในใจก็คือความรู้สึก ทั้งหลาย มันไม่กระเพื่อม ในพระไตรปิฎกท่านถึงกล่าวไว้ว่าพระนิพพานรู้ได้ด้วยมโน รู้ได้ด้วยใจ ก็คือใจที่หมดใจนั่นเองดังนั้นการเรียนรู้การกระทบของใจนี่จึงสำคัญ การกระทบของผัสสะอย่ามองข้าม สิ่งนี้นี่ ห้ามเลี่ยง ห้ามหนีโดยเด็ดขาดถ้าปรารถนาจะพ้นทุกข์ ก็ขอให้เรียนรู้ เป็นธรรมะให้มองเป็นธรรมะ ให้รับยอมรับให้ได้ว่าสิ่งที่กระทบเนี่ย มันยังมีผลอยู่นะ เราจะได้เห็นความจริงเราจะไม่ได้หนีความจริง ไม่ได้หลอกตนเอง เมื่อไม่ได้หลอกตนเองก็ไม่ได้หลอกผู้อื่น เราจะได้เป็นผู้เรียนรู้ธรรมะในชีวิตที่เหลือ เพื่อ ประโยชน์สูงสุดของเรา ส่วน เราจะได้ ขัดเกลาได้มากน้อยเพียงใดนั้นนั่นคือผลของเรา เมื่อเราสร้างเหตุได้เท่าไหร่ผลก็จะออกมา ได้ ตามความเป็นจริง ซึ่งเราปฏิบัติ แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็รู้จักเท่ารู้เท่าทันกิเลสตนเองความทุกข์ก็เบาบางลง คือ อย่างน้อยๆเราก็ ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ ไม่ไหลไปสู่ภพชาติที่ต่ำ แค่นี้เราก็ เป็น พอใจในผลงานของเราจะไปอยู่ในภพใดๆก็แล้วแต่ เราก็ไม่ได้ไป น้อยใจท้อแท้ใจ ซึ่ง เดินช้าดีกว่าไม่เดิน เดินช้าดีกว่าหลงทาง ดังนั้นการวางความเห็นเนี่ยสำคัญที่สุดนะ วางความเห็นไว้ชอบ คือทิฏฐิไว้ชอบ สัมมาทิฏฐิเกิด สัมมาที่เหลือทั้งจิต เราก็ ค่อยๆเพียรไป มันก็จะสมบูรณ์เอง ก็คือ ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ดังนั้นวันนี้ ก็ ฝากธรรมะ จิต กับขันธ์ห้า ให้ พิจารณา พอสมควรแก่เวลาก็ขอ เจริญพรแต่เพียงเท่านี้
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง